โอเค ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่วันนี้อยู่กับผม Snack คนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบ Abyssal World Rewritten เฮ้ย วันนี้ก็ผมจะมาสอนเอา stand นะ แป๊บหนึ่งนะ แหลกชิบหายเวเลย นี่ฮะ ผมมีไดเวอร์ดาวนะ stand ไดเวอร์ดาว โอ้ โอ้เหี้ยใครมาสแปมสแปมอยู่เป็นละวะ โอ้แล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้โห อือหือแหลกชิบหายเวน โอ เค ทำแบ็ค ไอสัตว์ แบบ stand คืออะไรวะ คืออะไรเนี่ยแบบสร้าง stand ใหม่เหรอ คืออะไรครับ คืออะไร ยังไง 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 เนี่ยผม วันนี้ผมจะสอนเอา stand ผมเอาตัวค้าก่อน ค่า ไอ้คาตัวนี้มีข้อผิดพลาดเยอะมาก ผมทดสอบ combo คาก่อน อย่างเงี้ยตัวคา ตัวนี้ ตัวคามันมีข้อผิดพลาดเยอะมากคือตัวมัน bug นะ นี่ดูด้วย ดูดู
足を食べる光の刃だ。
โอ้
この間抜けが。
โหโอ้โห ใส่เดียวอย่างแรง โอ้โห โอ้โห แล้วแม่งบั๊กเลย ตอนนี้ผมกดตัว ซี อยู่นะ แล้วแม่งมันนั่น โอเค ก็ ใครจะเอาธนูก็เป็น stand นะ ใคร ส่วนใครจะเอาหนึ่งอะไรนะ ส่วนใคร เฮ้ย ขึ้นดิวะ เอาละ เออ นั่นแหละ ส่วนใครจะเอา Stone Mask ก็เอานะ แต่ผมไม่เอา กาก อือฮึ
変わってはしない。
โอเค ขอหยุดพูดแป๊บนึงนะ โอ้โห แล้วแม่ง ลดเสียงแป๊บ เฮ้ยเลย
やれやれ
เย้เลยสิเฮ้ย นี่ฮะ เดี๋ยวขอ reset stand ก่อนนะ ปั๊บปั๊บ โอ้รถชดโชนี่แบบนี้เลยครับ แทงเข้าไปเลยนะ ข้าว นี่ บางตัวก็จะออกเป็นปืนนะ บางตัวจะออกเป็น stand เอาเฮ้ยอ่ะ เดี๋ยวขอ test combo ก่อน ไม่สิ ลอง combo
光の刃だ。間抜けが。やめておけ。足んなよ。
ไอ้เมกไอ้เมก เอ้ยฮิวกีเปล่าอ่ะฮะนี่แน่เฮ้ยอะเฮ้ย
なんであろうと、なんであろうと。こっちを見ろ。木っ端みじんに消し飛ばしてやる。キラークイーン、なんであろうと。やろう。ザ・ワールドだ。なんであろうと。ダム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 。なんであろうと。第一の爆弾。キラークイーン。木っ端みじんに消し飛ばしてやる。シアーハートアタックに。なんであろうと。
อ่าโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้ครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปแล้วแหละ บาย